สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็เก็บแตงมาจากสวนนะคะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรทานเนาะตำแตงดีกว่าค่ะ แล้วก็มีเส้นเล็กอยู่ในตู้เย็นด้วยนะคะ ก็นำมาผัดค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็นำไข่นะคะมาเจียวก่อนนะคะ เราก็จะเจียวให้สุกประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปผัดอีกเนี่ยถ้าถ้าทำสุกไปทีเดียวเลยมันจะแข็งนะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เติมน้ำมันลงไปอีกนิดหนึ่งนะคะ กระทะเราก็ไม่ได้ตักไข่ออกไปซะทั้งหมดนะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมกับหัวหอมสับลงไปนะคะ ไป ผัดให้หอมเลยนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำปรุงนะคะ น้ำปรุงอันนี้คือน้ำจากที่เราทำเส้นเล็ก แห้งนะคะ แล้วมันเหลืออยู่หน่อยนึงเราก็มาทำเพิ่มนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็ชิมรสให้ได้ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็นำเส้นเล็กนะคะ ลงไปผัดนะคะ เส้นเล็กนี่มันเป็นเส้นที่ซื้อมาจากที่ร้านเวียดนามนะคะ ก็จะเป็น เส้นคล้ายๆเส้นสดนะคะ เขาจะอยู่ในช่องในตู้เย็นนะคะ ไม่ใช่ช่องแค่แช่แข็งนะ อ่า มันก็จะสุกง่ายแล้วก็นิ่มง่ายหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะผัดอย่างนี้นะคะ จนเส้นเริ่มเริ่มนิ่มนะคะ เราก็จะใส่ กะหล่ำปีนะคะ เพราะว่าเราไม่มีถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกที่ซื้อมาก็คือทานหมดไปแล้วนะคะ พอ กะหล่ำปีเริ่มสุกเนี่ย เราก็จะใส่ไข่ ลงไปนะคะ ที่เราพักเอาไว้เมื่อสักพักเนี่ยค่ะ ก็ผัดผัดคลุกๆนะคะ แล้วก็เติมกุยช่ายลงไปเลยค่ะ เส้นเนี่ยอาจจะดูเหมือนกระแฉะนะ แต่พอสักพักหนึ่งเนี่ยค่ะ มันก็จะไม่แฉะแล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นเส้นที่แบบนุ่มกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็น้ำก็ไม่แห้งเกินไปด้วย ตอนนี้เราก็จะมาตำแตงนะคะ ตามสไตล์เราเลยนะคะ คือออกหวานนิดๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปูนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ก็เก็บได้สัก สองสามฝักนะคะ แล้วก็มาตำนะคะ รวมกันไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ทานพร้อมกับเส้นเล็กผัดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ทานแล้วนะคะ ก็คิดถึงตอนที่กลับไทยนะคะ ทุกรอบที่กลับไปนี่ก็คือเวลาไปสั่งส้มตำในมอลล์นะคะ เราก็ต้องสั่งคู่กับเนี่ยส้มตำแล้วก็ผัดเส้นเล็กนะคะ ทานคู่กันนะ เข้ากันเข้ากันค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็คงต้องเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย